Fais le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la
สวัสดีครับผมวันนี้ผมอีกเช่นเคย เอ็ม เค เก้าเก้าเก้านะผมนะ วันนี้มาอยู่กับเกมทหารนะผมนะเป็นเกม อ่าแนวอ่ารบแนวต่อสู้นะผมนะเดี๋ยวผมพาสอนเล่น อ่า เป็นคลิปหน้านะผมนะคลิปนี้เดี๋ยวพามารีวิวแล้วก็มาดูเฉยๆนะผมนะ ถ้าอยากให้สอนเล่นก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะไอตรงนี้จะเป็นหน่วยสว่านนะผมนะเริ่มเกมมาเลยนะจะเป็นหน่วยสว่านนะแล้วก็ กดซื้อไม่ใช่กดซื้อกดเพิ่มนะผมเพิ่มตัวมันมานะผมเพื่อจะอ่ามีทหารนะนะ โอเค ก็ อ่า ตรงนี้นำนะก็จะเป็นตรงฝึกของทหารใหม่นะก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นตรงที่รับสมัครทหารก็คือถ้ามาสมัครเสร็จก็คือมันจะเป็นทหารเลยนะนะ ก็จะมาซ้อมรบตรงนี้นะครับผม ไอ้ตรงนี้นะผมก็จะมายิงนะครับผม อ่ามายิงนะครับผมยิงตรงเนี้ย ยิงใส่บ้านนะครับผม เมื่อกี้ไอ้ตรงนี้ก็เป็นตรงว่ายน้ำแล้วก็ต้องฝึกเหมือนกันผมนะต้องฝึกฝึกก็คือฝึกอันเดียวก็ได้ฝึกหมดก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะครับผมนะ มันแล้วแต่จะให้เราฝึก ก็คือตรงนี้นะตรงข้างๆก็คือเราดูคลิปวิดีโอก็ได้นะครับดูก็ได้ไม่ดูก็ได้แล้วแต่เรานะผมนะถ้าเราไม่ดูเราก็กดกากบาทถ้าเราจะดูเราก็กดตรงเมื่อกี้ตรงสีเขียวๆนะผมนะมันก็จะให้เราดูวิดีโอนะครับผมเราก็จะได้นะครับผมนะ โอเคเมื่อกี้ก็มีเรือมีอะไรบัตรผ่านเยอะแยะเลยนะผมนะโอเค ก็ มีเยอะแยะนะผมนะไอ้ตรงนี้ผมก็ต้องเก็บมาให้ครบหนึ่งล้านสองนะผมเพื่อจะปลดล็อกการยิงปืนอะไรสักอย่างผมนะ ผมก็ปลดล็อกมาแล้วหลายอันนะผมแพงอยู่นะ แพงอยู่ประเด็นแพงอยู่โอเค ก็ ตอนนี้ เราก็ดูพามา ดูพามาชมพามารับชมเฉยๆผมนะก็พามา อ่า พามาดูก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวสอนเล่นสอนโหลดนะผมนะถ้า ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่แล้วกันนะครับผมไม่ต้องมาทำคลิปเกมอันนี้นะผม ก็คือตรงนี้จะเป็นตรงป้ายรถนะผมก็ต้องอ่ารถนี้จะไปรับทหารมาจากบ้านนะผมนะก็เพื่อจะ อ่าเอาทหารมาส่งที่ค่ายทหารนะผม ก็คือแล้วถ้าเอามาส่งปุ๊บ มันก็จะมาสมัครไอ้ตรงเนี้ยตรงเดิมเนี่ยสมัครเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็น ทหารเลยนะครับผมนะตอนนี้ก็สามารถยิงได้สี่คนเลยยิงได้ทีเดียวเลยนะผมนะไอ้ตรงด้านขวามือเนี่ยที่ผมตอนต้นคลิปให้ดูเนี่ย ก็คือมันจะเป็น ที่ดูแล้วก็มันจะอ่าเพิ่มนะผมมันก็จะบวกบวกบวกอะไรไปนะผมนะไอ้เครื่องบินก็น่าจะแบบจะทำให้เครื่องบินมันเร็วขึ้นแล้วก็เสร็จไวขึ้นนะไอ้ตรงที่เหลืองๆเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมตรงบัตรผ่านประตูเปิดอ่ะก็คือถ้าเราดูปุ๊บ ปุ๊บนะครับผมมันก็จะเปิดก็คือไม่ต้องไปต่อบัตรคิวก็คือมันจะเข้าได้เลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ทหารก็จะมาอ่ะรอคิวนะครับผมนะตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ถ้าเราไม่ดูแล้วก็กดกากบาทถ้าเราดูแล้วก็กดปุ่มเขียว play นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะตอนนี้ ทหารก็มาต่อคิวกันเต็มเลยนะครับ เราก็ จะต่อคิวกันประมาณนี้นะครับผมนะก็ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาเป็นไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืม อ่ะกดไลค์นะผมแล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะผมนะเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม ก็สำหรับคลิปนี้ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยว ให้ทุกคนดู เพลินๆแล้วกันนะผมนะ ฝากกดติดตามผมด้วยนะผมนะไว้เจอกันคลิปหน้านะผมอ่ะบ๊ายบายครับผม
Fais le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la